มาแล้วครับกระบะ สี่ ประตูยกสูง Ford Ranger ตัวนี้ครับจัดให้ราคาพิเศษเลยนะลูกค้า ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยครับเดี๋ยวพาไปรีวิวกันเลยไป ครับตัวนี้เป็นอ่า Ford Ranger อ่า สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบแปด นะครับลูกค้านี่ให้ดูห้องเครื่องก่อนเลย บอกเลยนะครับรถเรานี่คัดสภาพมาอย่างดีนะลูกค้าห้องเครื่องใหม่เอี่ยมแบต เดิมๆนะครับตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมนะลูกค้าเดี๋ยวผมปิดกระจังหน้าให้ดูก่อนเขาจะมีเสริมจมูกมาให้ด้วยครับนี่ชุดแต่งเขานะเรียกว่าสวยงามเลยนะครับลูกค้า นี่ใครชอบชุดแต่งใหญ่ๆนะครับเท่ๆขับไปแล้วดูยักษ์ใหญ่นะคันนี้ครับจัดไปเลยนะกระจังหน้าจะเป็นสีดำขาวนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นโครเมียม อ่าก็จะติดตาสัญลักษณ์ Ranger แบบนี้ตาไฟโปรเจคเตอร์ครับผม อ่ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนี่ฮะไฟตัดหมอกเขาใหญ่มากเลยนะเพราะว่าโครงสร้างรถเขาใหญ่นะครับ นี่ครับดูระบบอ่า accessory เขานะครับตัวกันโคลนนะครับนี่ใหญ่ยักษ์นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กตัวนี้เพิ่งไปลุยโคลนมาเลยนะจัดให้ล้อใหญ่ๆเลยล้อแม็กขอบอ่าปี สองพันสิบแปด นะครับตรงรุ่นเลยตัวนี้เป็นสี่ประตูสีเทาดำนะลูกค้าอ่านี่ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับจะมีอยู่ตรงกระจก ปกติเลยรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับด้ามจับประตูโครเมียมนะครับอ่า ไฮไลท์คืออยู่ด้านในครับลูกค้านี่ลูกค้าเก่าจัดมาให้นะครับเป็นพรมด้านล่างนะ อ่ากันฝุ่นกันอะไรมาให้แล้วนะครับสวยงามมากๆเลยด้านในก็เรียกได้ว่าใหญ่นะครับลูกค้า นี่ครับ สวยไหมนี่ครับข้างในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับแอร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะสามารถปรับได้เลยนะลูกค้า เอ็กซ์ แอล ที เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ อ่าใครชอบรถเกียร์ manual นะครับ ขับลุยป่าลุยดงครับออกทางไกลถนนใหญ่ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็กว้างขวางนะ กว้างขวางใช้ได้เลยนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ roll bar สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สีขาวนะตัดกับตัวรถสีเทาก็เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรกันชนหลังนะครับมีเซนเซอร์เซนเซอร์ให้สี่จุดนะครับ สติ๊กเกอร์ Ford Ranger นะครับแล้วก็ฝาท้ายโครเมียมนะครับนี่เลย นี่ครับตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวซับแรงกระแทกด้วยเวลาเรายกขึ้นนะครับถ้าเป็น Ford ตัวใหม่ๆก็จะเป็นยกขึ้นเบาๆสามารถยกขึ้นมือเดียวปิดแบบนี้ได้เลยไม่ต้องแบบหนักเหมือนแบบรุ่นเก่าๆนะลูกค้าอันนี้ก็เรียกได้ว่าสวยงามตามท้องเรื่องครับมือหนึ่งอยู่ประมาณ แปดแสนกว่าบาทแต่วันนี้ราคาพิเศษสำหรับใครที่จองผ่าน YouTube นี้หรือว่าโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับจัดให้ราคาพิเศษเลย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพออ่าจากราคาเกือบ เจ็ดแสน นะจัดให้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคนที่โทรหาผมเบอร์นี้เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวภายนอกก็จะดูไว้ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันไปเลย นี่ครับ ให้ดูภายในกันจะจะไม่มีตัดนะลูกค้า นี่ครับ เวลาขึ้นก็ถ้าเป็นรถยกสูงก็เหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นคล่อมได้เลยครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูนะฮะ เรียกได้ว่าข้างในก็ อลังการไม่ต่างจากด้านนอกนะครับ นี่เป็นไงฮะ ตัวเครื่องเงียบนะ ตัวเครื่องเงียบแอร์เย็นนะครับนะ แล้วก็กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้นี่สามารถกด นี่ครับกระจกไฟฟ้านะ เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ ด้านขวานี่จะปรับหน้าจอด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนี่จะปรับปรับหน้าจอตัวนี้ ก็คือเราสามารถเลือกปรับได้เลยทั้งสองหน้าจอนะครับ ก็จะมีภาษาให้เราเลือกด้วย ฝรั่งเศส อิตาลี ภาษาอังกฤษมีหมดเลยครับ ยกเว้นภาษาไทยนะ <laughs> ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดอ่าพวกวิทยุพวกอะไรให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่พวกวิทยุนะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นี่เสียงดีมาก นี่ฮะ เบส sub อะไรถือว่าดีนะครับอ่าเดี๋ยวลดเสียงนิดนึง ออปชันของเขาคือมันจะมีพวกอ่า power outlet power charger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น car charger นะ มี ยู เอส บี ด้านหน้านะครับ หรือว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ ก็จะมีตรงกลาง สอง จุด แล้วก็ข้างๆ สอง จุด ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆพวกเอกสารบัตร อะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคเลย แล้วก็ข้อดีของรถยกสูงคือทัศนวิสัยในการขับขี่จะดีกว่ารถเตี้ยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ตรงนี้เลย อย่าลืมนะครับ โทรหาผมเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หก สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ